สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกคนเลยนะพี่นะพบกันนะครับพระเครื่องทั่วไทยตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะพี่นะ มาดูรอบเย็นกันนะครับมาวันนี้รอบเย็นมีองค์ละ100กับหลายราคานะครับเบอร์โทรศัพท์กับ ID Line นะครับ 0966614848 นะพี่นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับ ก่อนจะไปรับชมองค์ละ100นะพี่นะนี่ เรามีนี่อันนี้เสือนะครับ นี่นะครับ เสือหลวงพ่อปานกระเช้าเงินนะพี่นะนี่ ตัวนี้เปิดไว้ 1,800 บาทนะพี่นะเสือนะครับเปิดไว้ 1,800 บาทนะครับนี่เทียบไว้เลยนะพี่นะ นี่แกะ จากเขี้ยวเสือปลายเขี้ยวเสือเลยนะพี่นะนี่นะครับพร้อมกระเช้าเงินนะครับนี่จานนะครับ ก้นนะครับนี่ ครบสูตรนะพี่นะ นี่เสืออ้าปาก 1,800 บาท เขี้ยวครึ่งนะเนี่ยในปลายเขี้ยวมันก็อีกหน่อยหนึ่งนะครับนี่ ปลายเขี้ยว สวยๆเลยนะพี่ 1,800 บาทนะครับช่ำๆ มาดูต่อไป อันนี้ก็จะเป็นราหูแกะหลวงพ่อน้อยนะครับเลี่ยมเงินนะพี่นะ 1,500 บาทนะพี่นะ นี่มีจานอักขระนะครับหลวงพ่อน้อยวัดธรรมศาลานะพี่นะ นี่ 1,500 บาทนะพี่ ราหูแกะนะครับ หลวงพ่อน้อยวัดศรีสะทอง ต่อไปหลวงปู่สุขนะครับ หน้ากากนาคนะพี่นะ 1,500 บาทเช่นกันนะครับ หลวงปู่สุขนะครับเนื้อโลหะผสมนะครับสวยนะครับมีหน้ามีตานะครับ นี่นะครับพร้อมกรอบเงินหน้ากากนาคนะพี่นะกรอบเงินหน้ากากนาคนะพี่นะ 1,500 บาทนะครับ ต่อรองได้นะพี่ นี่สวยๆเลยนะครับ 1,500 บาท กรอบเงินหน้ากากนาคนะพี่นะ มาชมต่อไปหลวงพ่อเงินนะครับสภาพนะครับได้พระก็ได้พระบ้านนะครับเนี่ยคัดไว้จับราคาไว้ขายจับราคาหน่อย อันนี้หลวงพ่อเงินนะครับเป็นพิมพ์ขี้ตานะพี่นะขายแบบขายแบบคลาสสิกคลาสสิกเลยอะพี่องค์ละ500 บาท นี่นะครับมาดูนะครับองค์ที่1นะพี่นะนี่ ใช้จนสึกเงี้ยนนะพี่นี่องค์ละ500 บาทนะครับ องค์นี้องค์ที่2นะครับขี้ตาเช่นกันนะพี่นะน่าจะเป็นขี้ตา5ชายกับ4ชายนะ นี่ เอาองค์ละ500 บาทนะพี่นะหลวงพ่อเงินอันนี้นะ อ่ะมารับชมองค์ต่อไปองค์ละ100นะพี่นะ <coughs> มา องค์ละ100เริ่มองค์ที่1นะครับปิดตาหลวงปู่ภูนะครับวัดอินทรามนะพี่นะ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่1นะพี่นะ100 บาท องค์ต่อไปองค์ที่2ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ05นะพี่นะ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่2องค์ละ100แล้วนะ ต่อไปครับองค์ที่3วัดเกตนะครับบินแบบ มานานมากนะครับนี่ เนื้อตึดตึดปึ๊ดปึ๊ดเนื้อจัดจัดเลยนะพี่นี่องค์นี้องค์ที่3นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่4ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดท่ามะไฟพิมพ์กลางนะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่4องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่5สมเด็จวัดเกต7ชั้นนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่5นะครับสมเด็จวัดเกต7ชั้น นี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่6สมเด็จหลวงปู่ภูนะครับหูติ่งนะพี่นะนี่มีคาบจุ่มรักมาด้วยนะ นี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่6นะพี่นะ นี่ สมเด็จหลวงปู่ภูหูติ่ง นี่ครับรัก องค์ต่อไปครับ องค์ที่7นะครับอันนี้ก็จะเป็นสมเด็จอรหันต์นะครับหลังยันลึกนะพี่นะนี่สมเด็จอรหันต์หลังยันลึกนะพี่องค์นี้องค์ที่7องค์ต่อไปครับองค์ที่8นะครับก็จะเป็นพระกิ่งกระไหลเงินอาจารย์ฟั่นนะพี่นะนี่องค์นี้องค์ที่8จะเป็นพระกิ่งกระไหลเงินอาจารย์ฟั่น องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่9ก็จะเป็นสมเด็จวัดเกตนะครับพิมพ์ตลกนะพี่นะนี่ องค์นี้องค์ที่9องค์ต่อไปครับองค์ที่10ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่ผิวออกพลายเงินหรือแก่เงินนะพี่นะองค์นี้องค์ที่10องค์ต่อไปครับองค์ที่11พระกุนะครับนี่นะครับเนื้อชินเงินนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่11นะครับกรุอยุธยา องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่12อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์อะไรเอ่ย เกศบัวตูมหรือว่าอะไรประมาณนั้นเลยนะพี่นะองค์นี้องค์ที่12นะครับสมเด็จนะพี่นะ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่13มา อันนี้ก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่ภูอีกเช่นกันนะครับ เนื้อปึกๆเลยนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่13นี่ เนื้อจัด องค์ต่อไปครับ14รูปหล่อหลวงพ่อเงินขี้ตาห้าชายนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่14องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่15บางขุนพรหมกุเก่านะครับ นี่องค์นี้องค์ที่15องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่16ก็จะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ ปั๊มซ้ำนะครับ นี่ผิวออกพายเงินนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่16องค์ต่อไปครับ องค์ที่17ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะพี่นะ เนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้องค์ที่17องค์ต่อไปครับ องค์ที่18ก็เป็นพิมพ์เส้นได้นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่18นะครับ บางขุนพรหมพิมพ์เส้นได้ องค์ต่อไป องค์ที่19วัดเกตต่อเลยพิมพ์ตลกนะครับ ตีพิมพ์ตลกอย่างเดียว <laughs> องค์นี้องค์ที่19องค์ต่อไปครับ องค์ที่20นะครับ ก็จะเป็นสมเด็จ3ชั้นหลวงปู่ภูหรือว่าเขาเรียกกันพิมพ์ก้างปลานะครับ นี่องค์นี้นะครับ องค์ที่20นะครับ องค์ต่อไปนะครับ21หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับ ผิวพายเงินนะพี่นะ องค์นี้องค์ที่21องค์ต่อไปครับ22นะครับ อันนี้ก็จะเป็นบางขุนพรหมนะครับ นี่องค์นี้องค์ที่22องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่23นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปกโพนะครับ บางขุนพรหมพิมพ์ปกโพนะพี่นะ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่23องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่24ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนั่งพานนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญกระไรเงินนะพี่นะ24องค์สุดท้ายนะครับ25นะครับ บางขุนพรหมนะพี่นะพิมพ์ใหญ่นะครับ องค์ละ100นะพี่นะ อย่าลืมนะครับ 0966614848 นะครับ EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ